ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ บัดนี้ครับ
กิจกรรมในวันแห่งชาติประจำปี กล้าแสดง
ชนทุกคนได้เติบโต
รับไปเลยครับต้นสี่ประตู ของพอมี่ ไปตัวนี้รางวัลที่หนึ่ง
อันนี้ไม่รู้ว่าของแจกหรือของ
โอ้ยท่านเด็ก
ท่านประเทืองบุญวงศ์นะครับเป็นประธานในการน้ำนะครับที่สะอาดนะครับไว้อาคารใหญ่
เชิญชวนหน่อย
ถ้าเราขยายโต๊ะได้ก็ให้โต๊ะลงทะเบียนนะครับผม นะครับฝากด้วยนะครับ
ประมาณคนละร้อย
นะครับเย็นสบายมาก
ปลาลูกคอกปลาลูกคอกไปแล้ว
ก็มีคนเข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับ นะครับวันนี้นะครับ
มาจากโรงเรียนไหนครับ
โรงเรียนบ้านแกวิทยาคม
ตอนนี้ ผู้ปกครองก็เดินทางมาลง
ชื่ออะไรครับ
ปั๊บครับ
ทะเบียน นะครับพร้อมกับ
ชื่อเด็กชาย
บุตรหลาน
เด็กชายมนุเกศ
นะครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับผม
วันนี้มางานอะไร
งานวันเด็กครับ
อ๋อคำขวัญวันเด็กว่ายังไง <laughs> เอาใครตอบได้ ใครตอบได้คำขวัญวันเด็กว่ายังไง เอา คำขวัญวันเด็กว่ายังไง ตอบได้ไหม ตอบได้ไหม <laughs> ขอคำขวัญวันเด็กหน่อย ตอนนี้ยังพืออยู่ครับ
เอามาจ้านี่แผงไหม
ครับโอ้แพงไหมเตี๋ย
จ้าว่ากัน
ก็ขอประชาสัมพันธ์ทางเทศบาลตำบลอิตื้อนะครับ โดยการนำของท่านนายกประเทืองบุญวงศ์นะครับ
ขวัญวันเด็กว่ายังไงนะครับ
ให้กับเยาวชน
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
แล้วก็ ดูแลพี่น้องประชาชน
นี้คืออนาคตของชาตินะครับ
ค่ะ
เด็ก
โอกาสคือการเรียนรู้
ท่าน นะครับทุนละ 1,000 บาทนะครับ
ครับ
ถ้าหมดก็บอกเจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลตำบลอิตื้อของเราได้จัดเตรียมไว้นะครับ
คำขวัญวันเด็กปีนี้ว่าไงครับ
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับ
สำหรับน้องๆที่รับทุนการศึกษานะครับ ถ้าท่านได้ลงทะเบียนเสร็จ
อนาคตที่เลือกเอง
โอเค
นะครับ ให้มานั่งเก้าอี้เลยนะครับ
ครับคำขวัญวันเด็กครับ
ตอนนี้
ทุกโอกาสคือการเรียนรู้
ผู้ปกครองก็นำบุตรหลานของเราทยอยมาเรื่อยๆนะครับ
พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
ก็ขอความร่วมมือนะครับ
โอเค
ตอนนี้เรา
ขอบคุณครับ
ไปเล่นเครื่องเล่นมาแล้วก็มี
ได้ไหมคำขวัญวันกินมั้นะขนมนี่นะ เอาทุกโอกาส
บริหารจัดการกิจกรรมในวันนี้
ทุกโอกาสพูดตามก่อนทุกโอกาส คือการเรียนรู้
ก็ขอเสียง
<laughs>
เพลง
เอาพูดตามพูดตาม
ของฝัน
คุณครูเร็ว พูดตามคุณครูเร็ว
ของฝันของคุณครู
ลูก เร็ว
โอกาส <laughs> ไม่เอาเลย โรงเรียนยางคำ
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนยางคำวิทยาค่ะ
อ๋อชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องไอเบลค่ะ
ไอเบลไอเบลรู้จักคำขวัญวันเด็กปีนี้ไหม ใช่ไหม น้องอิ๋วคำขวัญวันเด็กปีนี้ว่ายังไงครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคำขวัญวันเด็กนะคะ ปี 2568 นะคะ ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
และตอนนี้น้องอิ๋วเลือกหรือยังครับ
เลือกแล้วค่ะ
โอเคเอาให้ขนม
ขอบคุณนะคะ
ให้เก้าอี้เราด้านหน้าเองนะครับเราจะถ่ายภาพ
โอกาสคือการเรียนรู้ขอปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
ช่วงพิธีเปิด
อีกรอบสิ
ที่เป็นภาพที่
ดังๆ
โอกาสคือการเรียนรู้ขอปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง
สวยงามมากเลยนะครับ วันนี้ ในส่วนของเจ้าหน้าที่เทศบาล
เก่งมากอ่ะ
ษะ การดำเนินชีวิตในโลกยุคใหม่ จึงเป็นสิ่งที่
น่าสิมีเต้นจักอันน้อยอยู่แล้วนี่ เว้ย ไปอีกรอบดิ
นายสนั่นตัวอักษร
โอเค
อีกรอบครับ
นายทองคำหงส์คุณ
ถูกต้องครับถูกต้องครับท่านกำลังทองคำ
ครั้งนะคะ นายประเทืองสุวงศ์
ถือซอยกันถือซอยกัน ได้บัตร ถ้าขนมหมดก็ให้เจ้าหน้าที่เราไปเสิร์ฟนะครับเพื่อนงานของไว้แล้วก็ ถ้าพร้อมแล้วนั่งครับ